AUDI FAMILY
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่อง
AUDI FAMILY นะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
สระว่ายน้ำหน้าหมู่บ้าน
ทะเลหรือเปล่า ที่ทะเลหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ที่ไหนเอ่ย
สระว่ายน้ำหน้าหมู่บ้าน
สระว่ายน้ำหน้าหมู่บ้านนะคะ ตอนนี้นะคะ มันกำลังจะมาแล้ว เราเพิ่งเล่นได้แป๊บเดียวเอง
คุณแม่
เราจะรอดไหมทุกคนคิดว่าเราจะรอดไหมคะ
รอด
รอดอ้าวพี่โต้แกล้งน้องอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกมอันนี้ดีกว่า ดำน้ำใครดำได้นานที่สุด โอเคไหม มายืนตรงนี้ แม่จะนั่งตรงนี้ ทุกคน พร้อมยัง
ออดี้เข้าแล้ว
<laughs> พี่โต้จะโกงเหรอ ไม่ได้นะ เรามีพยานเยอะนะ เรามีคนดูเยอะนะ เอายังอากาศยืน 1 2 3พี่โต้ขี้โกงเร็วๆลง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ทุกคนว่าใครจะชนะคะ 14 15 16
ใคร
17 18พี่โตแกล้งอ่ะพี่โตแกล้ง พี่โตแกล้งออดี้เสร็จออดี้เงยหน้าเสร็จพี่โตก็ไปแกล้งออกกันแล้วกันก็ขึ้นมาอีก ตัดสิทธิ์คนนี้แพ้ค่ะ ทุกคนมากดหัวมันลงน้ำเพราะว่ามันแพ้แล้วก็มันก็แกล้งด้วยเราต้องฆ่ามันมันเป็นขี้โกง โอ๊ย เราลุมมันเร็วๆเอากันจะได้แล้วเอากัน โดนจิกหัวแล้วหนึ่ง นี่เอากะเดี๋ยวเรามาวางแผนกันดีกว่า
เรื่องของผู้หญิง
ไม่ เดี๋ยวเราก็เล่นดำน้ำนะแต่ว่าออกัสกับดีไม่ต้องลงโอเคว่าพี่โตลง
ให้พี่โตถอดแว่น
มาเล่นดำน้ำใหม่รอบเมื่อกี้
พี่โตต้องถอดแว่นเพราะเราไม่ได้ใส่แว่น
ใช่ รอบเมื่อกี้ถือว่าเป็นโมฆะนะคะรอบนี้เราจะเอาใหม่นะคะ
พี่โตเก่ง
ใช่รอบนี้รอบเมื่อกี้โมฆะรอบนี้เอาใหม่
อยู่ห่างๆ
ห่างๆ ต้องอยู่กับที่ด้วยนะห้ามออกไปไหนนะ <laughs> ตกนะ เอาแว่นไปวาง พร้อมยัง 1 2 3ลง อะไรยังไม่พร้อมเอาใหม่ 1 2 3ลงค่ะ ลงค่ะ โอ๊ยขี้โกงกันหมดเลย สรุปนะคะออกัสออโต้ออดี้นะคะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะคือไม่มีใครแบบว่า จะซื่อสัตย์ <laughs> พี่โต้นี่ตัวดีเลยนะวันนี้เราก็มาว่ายน้ำนะเด็กๆชอบว่ายน้ำไหมคะ
ชอบค่ะ
ออดี้ว่ายน้ำเป็นไหม อะไรอ่ะโชว์ว่ายน้ำแล้วโชว์ว่ายน้ำไหนออกัสโชว์ท่าหนึ่งนี้ว่ายท่าไหนเป็น ไหนจรวดจรวด นี่เดี๋ยวเพิ่งดูพี่โต้ก่อนพี่โต้เขาโชว์อะไรเขาเรียกอันนี้เขาเรียกว่าอะไรกุนเชียงปะ
พี่สตาร์
ฟรีสไตล์อ่ะไม่ใช่
คุณแม่ดูนี่
ไปแล้วตายแล้ว ฟรีสไตล์ต่อไปออดี้ค่ะท่าไหนคะ ออดี้ท่าอะไรปลาดาวอ่ะอุ้ยตีลังกา
ก็ทำท่า
ไหนไหนเอากาทำนี้ โอ้ยสีชุดพี่ออกัสนี่กลมกลืนกับสีสระว่ายน้ำมากไหนไหนท่าจรวด
อ๋ออันนี้ทำหนูใส่หมวกก่อนคุณแม่คะอันนี้กระโดดท่านี้ได้ด้วยนะ
ท่าไหนคะ พี่ออโต้ไปนู่นแล้วนะคะ
ท่ากบ คุณแม่นี่กระโดดท่ากบ
กบโอ้โห หมวกจะหลุดอีกแล้วออดี้ดึงหมวกมาหน่อย อะไรพี่โต้จะตีลังกาค่ะเด็กๆโอ้โห ไปค่ะ
อันนี้จะเอาท่าเข็ม
จะให้พี่ออกัสก่อนพี่ออกัสไปท่าจรวดแล้วออดี้ตามพี่ออกัสไปแล้วท่าจรวด
อันนี้ท่าเข็ม
พาเด็กๆมาว่ายน้ำนะคะก็มีความสุขนะคะแต่ตอนนี้นะคะฝนมันเริ่มจะมาแล้ว ตอนนี้นะคะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันค่ะพี่โต้กำลังจะพาออดี้นะคะไปตรงที่ลึกๆแล้วนะคะ พี่โต้ไม่ได้แกล้งน้องใช่ไหมไม่ได้แกล้งนะคะโอเคแน่ใจนะถ้าแกล้งโดนทืบนะ โอเค ไม่แกล้งน้องนะ พี่ ออดี้ว่ายมาไม่ได้นะมันว่ายมาได้
อ่ะสาม
3 2 1ว่ายมาหาแม่
ว่ายไปเร็ว
ว่ายมาเร็วๆเอาออดี้ตั้งท่าว่ายมาถ้าตีขาถ้าจรวดก็ได้ถ้าจรวดแบบนั้นนะว่ายมาตรงนี้ไม่ลึกแล้วว่ายมา
ๆว่ายไปแล้วตีขาแรงๆแล้วตี
ตีขา
นี่ยืนได้แล้ว
ตรงๆตีขา
ตีขาไป1 2 3ถ้าจรวดแค่
ตรงนี้
ตีขา จะขยันขยื่นตัวทำไมอะตีขา บอก เนี่ยมันไม่ลึกแล้วเนี่ย
อ่ะไม่ลึกแล้ว
มันบอกให้ตีขาตีขาตีขามา
ตีจับมือพี่ไม่ลึก
พี่น้องทะเลาะกันแล้วแก๊สปวดหัวไหมคะ
เจอทุกอาทิตย์
เจอทุกอาทิตย์แล้วคะพี่น้องมีวันไหนที่เขารักกันบ้างไหมมีมาว่าเนี่ยมาว่างงอกันอยู่ในสระคนเดียวนะเอาดิเร็วเร็ว
ไม่มี โตอยู่นะ
เร็ว ออโต้หยิบน้ำหยิบไปนี่ไปด้วยนะเร็วเร็วเร็ว หยิบ น้ำหยิบโทรศัพท์ไปด้วย
ใครชอบคลิปนี
น้ำกับ้โทรศัพท์แล้วโมมา
ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ดีด้วยนะคะ
น้ำกับโทรศัพท์ไปเลย โทรศัพท์